เช้านี้เนาะก็ออกมาข้างนอกนะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ผมให้ดูนะครับทางนู้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น เขาพลูนะครับ ผมทุกคนลองดูสิเห็นไหมโอ้ยวิวสวยมากๆนะครับ ไม่ต้องไปไกลนะครับผมอยู่แถวบ้านเนี่ยนะก็มีวิวสวยๆแบบนี้ให้ดูได้นะครับ ยิ่งมาตอนช่วงเช้าวันนี้หน่อยเนี่ยนะครับผมโอ้โหหมอกเต็มเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามันติดกับริมเขานะ แถวนี้นะครับผม ก็ เขาเพิ่งมาทำทางเนาะเมื่อก่อนนี่เป็นทางลูกรังนี่เองนะครับ แล้วทีนี้ก็ มาเป็นเทถนนดำเนาะในการสัญจรเนี่ยนะครับ มันก็ ง่ายนะครับผมสะดวกมากขึ้นนะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะปลูกยางนะครับปลูกสับปะรดด้วยปลูกยางด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นผลพลอยได้ไปด้วยกันนะครับ เราลงมาตรงนี้เราก็จะไม่เห็น วิวสวยๆอันนั้นแหละนะฮะ พอดีออกมา ออกกำลังกายนะครับ ออกมาปั่นจักรยานเนาะก็เลยเห็นแล้ว แหมอยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับ ได้ รับชมวิวสวยๆบรรยากาศเช้านี้ด้วยนะครับ โอ้ใครมีที่ตรงนี้นะครับ มองไปเห็นวิวตรงนี้ ผมบอกเลยคุ้มมากๆจริงๆนะ